วันนี้ครับ สวัสดีตอน 4 โมงเย็นครับ กับทีมงาน ม่วนบ่จง งานนี้ไปไหนเขาก็บิดหน้าครับ เบือนหน้าหนี ทำงานไม่เท่าไหร่กินเหล้าเก่งด้วยที่สำคัญ ครับวันนี้เปลี่ยน แบริ่งของ Roller แท็กรถเกี่ยว DC 70 DC 70G ครับคูโบต้า ปัญหาคือว่า บอลแบริ่งแตกครับ ประคองแท็กได้ไม่ดี อันนี้ปัญหาสำคัญเลยครับที่ว่าแท็กมันเป๋ซ้ายเป๋ขวาตอนนี้ก็ ใช่เลยครับ แตกหมดเลยครับซ้ายขวา ข้างละ4ตัว ลูกปืนชุดหนึ่งก็2ตัว ต่อชุด ครับ ที่เปลี่ยนก็ไม่ยากครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีตัวบนล็อกอยู่ฝั่งนี้เราต้องไปคลายบนล็อกที่อยู่ด้านในออกก่อนครับ ที่อยู่ด้านในมองเห็น
เอาเลยมาดู
เราต้องคลายออกก่อนแล้วก็ส่งออกมาทางด้านนอกนี่นะครับ
แขกลิ้นหนูดิ
แล้วก็ ตัวลูกปืนจะมีตัว snap ring ครับ snap ring ตัวใหญ่
อืม
snap ring ตัวใหญ่ล็อกไว้อยู่ครับเราต้องถอด snap ring ตัวใหญ่ก่อน ตัวนี้เป็นสภาพของ แกนชาร์ปของบอลแบริ่งครับ ที่นอนอยู่ housing ของ Roller ครับ housing bearing ของเราเบิกมาแล้วครับ เป็นลูกปืนตัวนี้ของคูโบต้าเลย เป็นของ NTN ครับเป็นแบริ่งเป็นบอลแบริ่งครับ ตัวนี้ตัวไม่กี่บาท ตัวไม่กี่บาทครับทั้งเซ็ตสั่งมาประมาณ 5-6 ชุดครับก็ตกอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
มีที่ไหนนี่
นี่ครับก่อนประกอบก่อนเลยเราก็ทำความสะอาดในตัว housing เรือนของลูกปืนให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะ ประกอบลูกปืนตัวใหม่เข้าไปครับ ส่วนชาร์ป เดี๋ยวเราถอดออกมาก่อนเดี๋ยวก็ล้างอีกทีนะครับเนี่ยเดี๋ยวช่างแทนเขาจะล้างแล้วก็ใช้ตัวกระดาษทราย ขัดๆซะหน่อยล้างซะหน่อยงานประกอบครับงานสวมต้องสวมได้ง่ายครับไม่ใช่งานสวม ไม่ใช่งานสวมฟิตแล้วล่ะตัวเนี้ย เป็นงานสวมพอดีงานสวมฟิกนั่นแหละงานสวมพอดี ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ